มูอัมมาร์ Gaddafi วายร้ายหรือราชา ชีวิตช่วงแรกจนถึงการปฏิวัติปีคศ หนึ่งเก้าหกเก้า มูอัมมาร์ Gaddafi เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สอง ในเมืองเซิร์ตทางตอนเหนือของลิเบีย ในครอบครัวชาวเบดูอินที่มีฐานะยากจน เขาเติบโตในกระโจมกลางทะเลทราย และได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่ขัดสนตั้งแต่วัยเยาว์ ประสบการณ์เหล่านี้ยิ่งหล่อหลอมให้ Gaddafi มีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับชีวิตผู้คนของเขาเอง เมื่อเติบโตขึ้น Gaddafi ได้รับอิทธิพลจากกระแสชาตินิยมอาหรับที่กำลังเฟื่องฟูในขณะนั้น เขาชื่นชมประธานาธิบดี กามาล อับเดลนัสเซอร์แห่งอียิปต์ ซึ่งเป็นผู้นำแนวคิดรวมชาวอาหรับ และต่อต้านอิทธิพลตะวันตกอย่างแข็งขัน แนวคิดชาตินิยมและอุดมการณ์ต่อต้านจักรวรรดินิยมเหล่านี้ ได้ปลูกฝังจิตสำนึกทางการเมืองให้กับ Gaddafi ตั้งแต่วัยหนุ่ม Gaddafi เข้าเรียนที่วิทยาลัยทหารในเมืองเบนกาซี และยังเคยไปฝึกอบรมหลักสูตรนายทหารที่ประเทศอังกฤษช่วงสั้นๆ ในช่วงทศวรรษคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกศูนย์ ช่วงเวลานั้นลิเบียปกครองโดยกษัตริย์อิดริสที่หนึ่งแห่งราชวงศ์เซนูซี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก รัฐบาลของกษัตริย์ถูกมองว่าคอร์รัปชันและไม่ตอบสนองต่อประชาชนรุ่นใหม่ผู้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง Gaddafi และเพื่อนนายทหารหนุ่มในกองทัพ จึงรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มนายทหารเสรีขึ้นอย่างลับๆ วางแผนที่จะโค่นล้มราชวงศ์เซนูซีที่ปกครองประเทศ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเก้า ขณะที่กษัตริย์อิดริสเสด็จไปต่างประเทศเพื่อรักษาพยาบาล Gaddafi ในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ได้นำกลุ่มนายทหารทำการรัฐประหาร ยึดอำนาจจากกษัตริย์โดยแทบไม่มีการนองเลือดเลยทีเดียว การปฏิวัติครั้งนี้ได้โค่นล้มระบอบกษัตริย์ และประกาศยุติราชอาณาจักรลิเบียลงอย่างสิ้นเชิง จากนั้น Gaddafi ได้จัดตั้งรัฐบาลใหม่ในนาม สาธารณรัฐอาหรับลิเบีย และขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสภาบังคับบัญชาการปฏิวัติ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้นำประเทศคนใหม่อย่างเต็มตัวเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งนี้นับว่าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว Gaddafi ประกาศว่านี่คือการปฏิวัติของประชาชน ที่จะนำพาลิเบียไปสู่ยุคใหม่ที่เป็นอิสระจากการครอบงำจากต่างชาติ และระบอบเก่าที่ล้าหลัง ยุคการปกครองของ Gaddafi ปีคศ หนึ่งเก้าหกเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ภายหลังยึดอำนาจ Gaddafi ได้เริ่มเดินหน้าปฏิรูปประเทศตามอุดมการณ์ชาตินิยมและสังคมนิยมของเขา นโยบายแรก ๆ ของเขามุ่งลดอิทธิพลตะวันตกในลิเบียอย่างจริงจัง ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Gaddafi สั่งปิดฐานทัพทหารของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่ตั้งอยู่ในลิเบีย ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากยุคอาณานิคม พร้อมทั้งขับไล่ชาวอิตาลี อดีตเจ้าอาณานิคมของลิเบีย และชาวยิวออกจากประเทศ Gaddafi ยังเข้าควบคุมทรัพยากรน้ำมันอันมหาศาลของลิเบียอย่างเบ็ดเสร็จ โดยเรียกร้องให้บริษัทน้ำมันต่างชาติ แบ่งสัดส่วนรายได้ให้ลิเบียมากขึ้น มิฉะนั้นจะถูกยึดกิจการ ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เขาได้ดำเนินการชาติยึดบริษัทน้ำมันต่างชาติ ให้ตกเป็นของรัฐทั้งหมด เพื่อให้ผลประโยชน์จากน้ำมันตกถึงมือประชาชนลิเบียเอง มาตรการเหล่านี้ทำให้รายได้เข้าประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และ Gaddafi ก็นำทรัพย์สินจากน้ำมันมาทุ่มเทสร้างความเจริญให้ลิเบีย เงินน้ำมันจำนวนมหาศาลถูกใช้ไปกับโครงการพัฒนาประเทศและสวัสดิการสังคมต่างๆ ใต้การนำของ Gaddafi มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมหลายด้าน เช่นการสร้างโรงงานเหล็กขนาดใหญ่ที่เมืองมิสุราตา และโครงการแม่น้ำเทียมแห่งมหาสมุทรทราย หรือ Great Man-Made River ที่วางท่อส่งน้ำระยะไกลจากชั้นน้ำบาดาลใต้ทะเลทรายไปยังเมืองใหญ่ และพื้นที่เกษตรยังชายฝั่ง นอกจากนี้ รัฐบาล Gaddafi ยังจัดให้การศึกษาตั้งแต่ระดับประถมถึงมหาวิทยาลัย และบริการสาธารณสุขเป็นสิ่งที่รัฐจัดให้ฟรีสำหรับประชาชนทุกคน ส่งผลให้อัตราการรู้หนังสือของประชากรลิเบียเพิ่มสูงขึ้น จนแตะระดับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพลเมืองลิเบียมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับอดีต ลิเบียภายใต้ Gaddafi เคยถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีมาตรฐานการเป็นอยู่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปแอฟริกาในยุคนั้น จากความสำเร็จในการยกระดับด้านสาธารณสุข การศึกษา และสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ Gaddafi ได้รับการยกย่องในช่วงแรกในฐานะผู้นำหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นำความทันสมัยและความมั่งคั่งมาสู่ลิเบีย ที่เคยยากจนและตกอยู่ใต้เงาของต่างชาติ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ Gaddafi ประกาศตัวว่าเป็นผู้ปลดปล่อยประชาชน แต่วิธีการปกครองของเขาก็ค่อยๆ แสดงลักษณะอำนาจนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ภายหลังการปฏิวัติ Gaddafi ยกเลิกรัฐธรรมนูญและโครงสร้างการเมืองแบบเดิมทั้งหมด เขาปกครองโดยคำสั่งตรงของผู้นำแทนการใช้สถาบันหรือรัฐสภา และไม่ยอมให้มีพรรคการเมืองหรือการเลือกตั้งเสรีใดๆเกิดขึ้น ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Gaddafi จัดตั้งคณะกรรมการปฏิวัติขึ้นทั่วประเทศ ทำหน้าที่เป็นหูตาสอดส่องและปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมืองในทุกชุมชน เขาปราบปรามศัตรูทางการเมืองอย่างไร้ความปราณี นักกิจกรรมหรือผู้คัดค้านหลายคนถูกจับกุม คุมขัง หรือถูกประหารชีวิตโดยไม่มีการไต่สวนที่เป็นธรรม สื่อมวลชนทั้งหมดถูกควบคุมโดยรัฐ ทำให้ไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเหลืออยู่เลย นอกจากนี้ รัฐบาล Gaddafi ยังส่งสายลับออกไปตามล่าและลอบสังหารชาวลิเบียที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ที่วิพากษ์วิจารณ์ระบอบของเขาด้วย มีรายงานว่าระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มีผู้ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน ถูกหน่วยงับลิเบียสังหารในต่างแดน บรรยากาศภายในประเทศจึงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และ Gaddafi ได้สร้างลัทธิบูชาบุคคลให้กับตัวเอง ประชาชนถูกปลูกฝังให้ยกย่องเขาในฐานะผู้นำพี่น้องแห่งการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ และในช่วงหลังเขายังประกาศตนเองในสื่อว่า เป็นกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลายของแอฟริกาด้วย เพื่อเน้นบทบาทความเป็นผู้นำของทวีปที่เขาใฝ่ฝัน Gaddafi ได้พัฒนาแนวคิดทางการเมืองเฉพาะตัวที่เรียกว่า ทฤษฎีสากลที่ สาม หรือ Third International Theory ซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างลัทธิชาตินิยม อาหรับ สังคมนิยม และหลักคำสอนอิสลามบางประการ แนวคิดนี้ถูกถ่ายทอดลงในหนังสือทางการเมืองที่เขาเขียนชื่อ สมุดปกเขียว หรือ Green Book ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สมุดปกเขียววิพากษ์ประชาธิปไตยแบบตัวแทนและทุนนิยมว่าไม่สามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ และเสนอระบบการปกครองใหม่ที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมโดยตรง Gaddafi อ้างว่าลิเบียภายใต้เขาคือรัฐของมวลชน หรือจามาฮิเรีย ที่ประชาชนปกครองตนเองผ่านคองเกรสประชาชน และคณะกรรมการประชาชนในทุกระดับ อย่างเป็นทางการในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เขาได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็น สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาชนลิเบียอาหรับมหาราช เพื่อสะท้อนอุดมการณ์จามาฮีเรีย และประกาศวางตนเองเป็นเพียงผู้นำการปฏิวัติที่ไม่มีตำแหน่งทางการบริหารโดยตรง แต่ในความเป็นจริง Gaddafi ยังคงยึดกุมอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียว ทุกนโยบายหรือการตัดสินใจสำคัญยังต้องขึ้นตรงต่อเขา การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนที่ประกาศไว้เป็นเพียงพิธีกรรม เพราะอำนาจที่แท้จริงยังอยู่ในมือของ Gaddafi และเครือข่ายผู้ภักดีของเขาเท่านั้น นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าระบอบจามาฮีเรียของ Gaddafi เป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อสร้างภาพว่าเป็นประชาธิปไตย ในขณะที่เบื้องหลังคือระบอบเผด็จการบุคคลที่ประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้เลย นอกจากอำนาจที่ไร้ข้อจำกัด Gaddafi ยังมีชื่อเสียงฉาวโฉในด้านความเพี้ยนแปลกของบุคลิกภาพและไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขา เขามักปรากฏตัวต่อสาธารณะในชุดเครื่องแบบนายทหารที่ประดับยศและเหรียญตราเต็มยศ หรือไม่ก็สวมใส่ชุดเสื้อคลุมพื้นเมืองสีฉูดฉาดตามแบบชาวเบดูอินทะเลทราย Gaddafi เดินทางไปประชุมหรือเยือนต่างประเทศ พร้อมกับหน่วยองครักษ์หญิง ซึ่งเป็นทีมบอดี้การ์ดหญิงติดอาวุธที่คอยอารักขาใกล้ชิด นอกจากนี้เขายังกางกระโจมเบดูอินเป็นที่พำนักระหว่างเยือนต่างแดน แทนที่จะพักในโรงแรมหรือทำเนียบรับรอง เหตุการณ์ที่เป็นข่าวโด่งดังครั้งหนึ่งคือ เมื่อเขาไปเยือนกรุงโรมในปี สองพันสิบ Gaddafi ได้เชิญหญิงสาวจากอิตาลีกว่า สองร้อย คน มาเข้าพบเพื่อฟังเขาบรรยายหลักอิสลาม และหวังจะให้พวกเธอเขานับถือศาสนาอิสลาม สร้างความฮือฮาและวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว พฤติกรรมที่แหกคอกเช่นนี้ทำให้ Gaddafi เป็นเป้าสายตาของสื่อมวลชนตะวันตก และยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำที่แปลกประหลาด ไม่เหมือนใครของเขา จนประธานาธิบดีโรนัลด์ รีแกนแห่งสหรัฐอเมริกา เคยเรียก Gaddafi ว่าหมาบ้าแห่งตะวันออกกลาง หรือ Mad Dog of the Middle East หลังเกิดกรณีพิพาทระหว่างลิเบียกับชาติตะวันตกในยุคสงครามเย็น